สวัสดีครับชาว SEED ครับโอ้โห
สวัสดีครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะฮะ
ครับผม ดีมากๆฮะ
ท้องฟ้าเปิดฝนก็ไม่ตก
ใช่ครับ แล้วก็รถไม่ติดนะฮะ
นะครับ ครับผมดีดีไปหมดทุกอย่าง
<laughs> ไม่ใช่ ดีทุกอย่างนะฮะ
นะครับเพราะว่าแน่นอนครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีของคลื่น SEED นะครับ เพราะว่าเราได้เวลาแล้วครับ
ครับ
ที่เราจะแจกทองคำจากคลื่น
ที่ ทอง
SEED ของเรานะฮะ
ใช่แล้วครับผม แล้วก็ผู้โชคดีของเราอยู่ข้างๆนี้แล้ว
ครับผมสวัสดีนะครับน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนย สวัสดีนะครับนะฮะถือว่าเป็นผู้โชคดีของเราจากจังหวัดสระแก้วนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ที่ติดตามฟังนะครับในช่วงของ SEED ฮูลาฮูปนะครับอ่ะ
ซีฮูลาฮูป
เป็นยังไงบ้างครับ ได้รับทองจากคลื่น SEED ของเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะตื่นเต้นมาก
ครับ ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมฮะ ยากไหม โทรมาร่วมรายเล่นเล่นในรายการของเรา
ไม่ยากค่ะ โทรมาสองครั้งแล้วค่ะ
สองครั้ง
โอ้โห
สองครั้ง
อยู่ในอยู่ในช่วง
สองครั้งได้เลย
SEED Nation Wide ด้วย
อืม
จำได้ไหมศิลปินที่ที่ทายไปเป็นใคร
ครับ เป็นเพลงอะไร
เป็นเพลง Twinkle ของ Girl Generation ค่ะ
อื
อ๋อ
ม นะฮะ
คำถามตอนนั้นคำถามว่าอะไรนะครับ
ถามว่า
จำได้ไหม
เอ่อ ท่อนกลางของเพลงอะไรที่ลงท้ายด้วยคำว่านา
อ๋อ Twinkle Twinkle เอานานา
โอ้ยสุดยอดนะ
ถูกเลย
เออ สุดยอดนะ นะแสดงว่าเขาก็เก่งจริง
ครับ
ก็เป็นแฟนตัวจริงนะครับของ
ครับ
Girls' Generation ด้วยนะครับ วันนี้คือมาโดยตรงจากสระแก้วเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้เพื่อมารับทองเลย
ค่ะ
ถามนิดนึงแล้วกันว่าติดตามฟังคลื่น SEED ของเราบ่อยขนาดไหนครับ
ก็ก่อนนอนค่ะฟังทุกวันค่ะแล้วก็ถ้าไป
ครับ
ชลบุรีหรือกรุงเทพที่ใกล้ๆกันนะคะก็จะฟังตลอด
ครับ ฟังตลอดเลย โอ้โห น่ารักมากๆอันนะครับ
เนี่ยแหละครับสมควรได้ทองแล้ว
วันนี้ ต้องยินดีจริงๆนะฮะยินดีด้วยจริงๆ
ครับผม
วันนี้ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ ที่ได้รับทองคำจากคลื่น
ใช่
SEED เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม เป็นเส้นที่สี่แล้ว
ครับ
นะครับ
ตอนนี้นะครับทองก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับผมก็
ยังไง
ไม่ใช่ครับเอามาให้เขาครับ
เฮ้ย ไม่ได้ฮะไม่ได้ต้องมอบให้นะครับ เป็นเส้นที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผม
ครับ
อยากจะมอบให้เลยตรงนี้เลยนะฮะมอบให้เลยนะครับ
อ่ะให้พี่ดอสมอบเลยละกันครับ
ตรงนี้นี่สวยมากสวยมากฮะ นี่เลยนะครับอ่ะแกะเดี๋ยวเราใส่ให้เลยแล้วกันนะครับ
อืมแกะเลย
นี่สวยไหมฮะสวยไหมครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเราใส่ให้อ่ะเจ๊เขาฟังใส่ให้เลยครับ
เขาอยากได้อ่ะ
นะฮะ
อุ้ยอุ้ยจะใส่ให้
ก็เดี๋ยวค่อย
เราแจกนะครับเราแจก
เดี๋ยวค่อย
เราแจกครับ
เดี๋ยวค่อยยืมน้องไปจำก็ได้
ใช่เดี๋ยวเจอกันที่เยาวราชนะ
เออนะครับ มือสั่นนะเวลาจับทอง
มือสั่นครับมือสั่น
นะครับ
โอ้
เอาละครับ
สามวันก็ลอกแล้วนะครับไปชุบบ่อยๆ
ทองแท้ ทองเยาวราชเฮ้ย
ไปชุบบ่อยๆนะครับ
นี่เลยยินดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับแบบ
นะฮะ
เทมกระชากหัวน้องทำไมครับ
จับคอ
โอเค
ครับผม
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะครับเอาฝากนิดนึงแล้วกันฝากสำหรับเพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ฟังชาว SEED ที่ติดตามฟังนะฮะอยากจะบอกว่าติดตามยังไงถึงจะแบบได้ทองเหมือนกับน้องเนยอะครับ
ก็ค่ะก็ติดตามฟัง SEED ช่วง SEED ฮูลา HOOK บ่อยๆค่ะ แล้วก็โทรมาเลยค่ะ โทรโทรมาบ่อยๆฟังฟัง
โทรมาบ่อยๆ
SEED บ่อยๆค่ะ แล้วก็จะได้ทองเหมือนกัน
อ่าฟังบ
เออ่
อยๆแล้วก็โทรมาบ่อย
ครับ
ครับผม
ๆนะครับก็ได้ทองไปเลยนะฮะง่ายจังเลยเนาะ
ต้องครับกติกาไม่ยากเลย
ใช่
นะครับนะฮะยังไงก็อย่าลืมลุ้นละกันทองเส้นต่อไปอาจจะเป็นของคุณก็ได้
ใช่ของผมก็ได้ใช่ไหม
ครับ
เออไม่ได้
ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ของดีเจไม่ได้
โทรไม่ได้
นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องยินดีกับผู้โชคดีของเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
น้องเนยจากจังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยที่แวะมารับทองกับตัวเองด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เย้
ขวดหน่อย
ฉันจะบินสู่ฟ้าแวกไว้ในอากาศยกเคลื่อนย้ายภูเขาหยุดลูกอุกกาบาตขอเปลี่ยนโลกเลวร้ายนี้ด้วยมือตัวเองจะเปลี่ยนด้วยมือของฉัน จะเปลี่ยนด้วยมือของฉัน ฝ่ามือคู่นี้ไม่มีลำแสง ลองจับที่แผงหลังก็ไม่เจอปีก ดวงตาก็เห็นได้ไม่ไกลเสียอีก ความเร็วที่มีมันก็เชื่องช้ากว่าใคร แต่ว่าส่วนลึกในจิตใจ มันมีสุมสี